บุตรพราหมณ์ได้ช่วยอาจารย์ปลงศพผู้มีพระคุณแล้วก็อำลากลับบ้าน
ไม่น่าเชื่อว่ากิเลสจะทำให้คนเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ น่าเศร้าจริงๆ
ฮ่า ไปดีเถอะท่านแม่ เธอจงรู้ไว้เถิด วิชาอสาตมนต์นี้ไม่มีจริงหรอก เป็นเพียงอุบายที่มารดาของเธออยากให้เห็นโทษของหญิงที่เป็นศัตรูของการบวชเท่านั้น
เป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยชี้ให้ศิษย์เห็นทางธรรม
อีกไม่นานต่อมาบุตรพราหมณ์ก็ออกบวชเพื่อมุ่งสู่พรหมโลกตามความหวังของบิดามารดาบำเพ็ญภาวนามิข้องแวะกับสตรีใดอีกจนหมดอายุไขในมนุษยโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกนี้จบแล้วก็ทรงประกาศอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย ภิกษุผู้หม่นหมองเพราะหลงรูปสตรีก็รู้แจ้งในธรรมสามารถบำเพ็ญเพียรต่อไปโดยหมดทุกข์เผาใจอีกต่อไป พระคาถาประจำชาดก อาสาโลกิตทิโยนามะ เวลาตาสังนวิชติ สารตาจะปะคัพภาจะสิขีสัพพะคโสยถา ขึ้นชื่อว่าหญิงส่วนมากในโลกไม่รู้จักยั้งพวกนางไม่มีขอบเขตทั้งกำหนัดหนักทั้งขนองเหมือนไฟกินได้ทุกอย่างข้าพเจ้าจักหลีกละพวกนางไปบวชเพิ่มพูนวิเวก ในสมัยพุทธกาลหญิงชรากำเนิดเป็นภิกษุณีชื่อภัททกาปิลานีบิดาของชายหนุ่มกำเนิดเป็นพระมหากัสสปะลูกศิษย์กำเนิดเป็นพระอานนท์ อาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า